สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เราจะดูภาพรวมแล้วก็การเงิน การงานนะคะ ความรักนะคะ เป็นหลักนะคะ สำหรับ สาม สถานะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตุ๊กขอเริ่มกันที่ดูภาพรวมของคุณก่อนนะคะ มีเรื่องอะไรที่เด่นมั่งประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอดูภาพรวมของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ อันนี้เตือนไว้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ สำหรับใครบางคนที่คาดหวังกับชาวต่างชาติต่างภาษา ในเรื่องการเลี้ยงดูปูเสื่อการดูแล หรือคาดหวังในการที่จะมีความรักโดยการที่มีคนมาจุนเจือเรา ตุ๊กจะบอกว่าอย่าลดศักดิ์ศรีของตัวเองลงนะคะ ในบางครั้งคุณอาจจะอยากได้ก็จริง แต่ตุ๊กจะบอกว่าสำหรับคนเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ไม่มีใครจริงใจกับคุณเลยนะคะ ไพ่มี The Emperor อาจจะมีชาวราศีเมษ ชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่เป็นเดท ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ Page of เอ่อ Pentacle แล้วก็มี Strength มีชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ของคุณในเรื่องของการช่วยเหลือ อยากต้องการ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ในช่วยเหลือในเรื่องของความรัก หรืออยากตกถังข้าวสาร ถ้าคุณอยากจะได้ใครที่เข้ามาในชีวิต ตุ๊กมองว่าในช่วงเวลานี้มันจะยังมีคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินเนี่ย มันเหมือนกับว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดอดทนเพื่อรอร้องขอใครบางคนในการช่วยเหลือเรา มันมีแต่เรื่องของตัวคุณเองอะค่ะ ที่อยากให้ใครหลายๆคนช่วยเหลือ โดยที่คุณเนี่ย เขาเรียกว่ามีความพยายามในการวิ่งหาคนนู้นคนนี้ที่จะช่วยเหลือเรา แต่ไม่ได้มีความพยายามที่จะคิดที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ไพ่ของคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แต่คุณคิดว่าความสามารถของคุณน่ะ คุณไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้อะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันก่อนนะคะขอดูในเรื่องราวของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ขออภัยนะคะ ขอดูความรักของคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ เป็นอันดับแรกก่อนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างประจำเดือนพฤษภาคม ไพ่มี The Emperor มีหนึ่งไม้เท้านะคะ แต่มีสิบดาบ มีเพจถือเหรียญ มี The World อย่าคาดหวังกับคนอื่นนะคะ คุณต้องอย่าคาดหวังกับคนอื่น ไพ่ของคุณเป็นคนที่คาดหวังกับคนอื่น คาดหวังในการพบเจอใครบางคน คาดหวังในพรหมลิขิต ไพ่บางคน เอ่อ มีความคาดหวังกับชาวต่างชาติต่างภาษาค่ะ บางทีเรารู้สึกมีอารมณ์ร่วม มีความรักร่วมกันกับเขา เราเชื่อว่ามันเป็นความรักที่แท้จริง ไพ่ของคุณเป็นคนที่เชื่ออะไรแบบนั้นนะคะ เอ่อ ในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองจะเป็นเพียงแค่คนที่ได้แค่คิด แล้วก็อยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ ไพ่มี King of Cups มีสองถ้วย มีห้าไม้เท้า มันเป็นเรื่องของคนที่วาดฝันในเรื่องของความรักค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องมีเรื่องราวของการเจ็บปวด การที่รู้สึกว่าเราคิดอีกอย่าง แต่เรื่องราวกับตาลปัตรเป็นไปอีกอย่าง แต่ถามว่ามันมีความสุขในความสัมพันธ์ไหม ตุ๊กคิดว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่ง โมเมนต์หนึ่ง ที่คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องราวที่มันหลอกลวง มันก็เป็นเรื่องราวที่มีความสุขสำหรับคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาไหม ไพ่มีแต่คุณนะคะ ที่เจอใครบางคน ต่อให้เขาเป็นคนเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่เริ่มที่จะรักเขาก่อน มีไพ่ The Magician มีไพ่เก้าเหรียญ ใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าเราไม่เปรียบเทียบกันด้วยเรื่องฐานะ แต่ด้วยเรื่องความนิสัยใจคอหรืออะไร ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณดีกว่าคนเหล่านั้นเยอะนะ ไพ่ของคุณยังต้องมองโลกให้กว้าง ต่อให้คุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ตุ๊กคิดว่าคุณอย่ามองแค่ในมุมมองของคุณนะคะ ไพ่ของคุณเป็นคนที่คุณอาจจะต้องรับฟังคนอื่นบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราอ่ะ มันหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่เรายึดติดแล้วก็อคติกับมันค่ะ ไพ่มี The Star นะคะ มีชาวราศีกุม มีไพ่หกดาบ Page of Cups ใครที่คาดหวังในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสด ในเดือนพฤษภาคม ต่อให้มีไพ่ The World of Fortune ขึ้นมา ตุ๊กมองว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะ เป็นไปด้วยดีนะคะ แต่ตุ๊กมองว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นเรื่องราวที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดมากกว่านะคะ ไพ่ของคุณเนี่ยเหมือนกับว่ามองไปข้างหน้าในเรื่องอนาคต บางคนเนี่ยคุณเจอใครบางคนแล้วคุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้มีฐานะนะ คนนี้หน้าตาดีนะ คนนี้ดูพูดดี คนนี้ดูจริงใจ พอคุยกันไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ คุณเริ่มหลงเขาเริ่มรู้สึกคาดหวัง เริ่มป่าวประกาศว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นู่นนี่นั่น แต่พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ คนคนนี้ก็เป็นเหมือนคนเดิมๆที่เคยเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอดูบทสรุปของคุณหน่อยค่ะ คนโสด ไพ่เป็นเก้าถ้วย เป็นสี่ถ้วย เป็น The World เป็นหกไม้เท้า เป็น The Tower เรื่องราวของคุณเนี่ยไม่ทันเริ่มมันก็จบซะแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณเองจะเจอใครบางคนเนี่ยแหละ คนที่เข้ามาดูจริงจัง ดูจริงใจนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเพียงแค่คนเจ้าชู้ค่ะ คุยกับคนเยอะแยะมากมายไปหมด ในเดือนพฤษภาคมยังไม่ได้เจอรักแท้นะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ให้เป็น The High Priestess เป็นหนึ่งดาบ เป็นเจ็ดถ้วย เป็น The Sun แล้วก็มีห้าถ้วย เรื่องราวมันก็เหมือนเรื่องราวที่เราเคยผ่านมานั่นแหละค่ะ ตุ๊กคิดว่าคุณมีภูมิคุ้มกันที่ดีในความที่จะไม่เสียใจกับเรื่องอะไรแบบนี้อีกต่อไปนะคะ ความเศร้า ความคิดมาก ความเสียใจมันเก็บอยู่กับคุณ แต่ตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ใครที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เขาทำให้คุณเป็นแบบนั้น แต่คงไม่ได้มากเท่ากับครั้งก่อนๆ มันเหมือนคุณมีความรู้สึกมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ The Sun นะคะ เกิดขึ้นหมายถึงว่าเราทุกข์ได้ เราเสียใจได้ แต่เราอย่าคาดหวัง นี่คือบทเรียนอย่างหนึ่งค่ะ ขอดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่ Romance Angel ให้ Healing Family Issue ค่ะ Your love life is benefits as you forgive your parents ค่ะ คือสำหรับบางคน เอาแค่บางคนนะ อันนี้มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งคือ ถ้าเราดีกับพ่อแม่เรายังไงนะคะ มันเหมือนผลบุญน่ะ มันก็จะตามเรามา คือไพ่ใบเนี้ย คือบางคนคุณอาจจะบอกว่าพ่อแม่เราไม่ดีกับคุณ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ มันแล้วแต่ครอบครัวเนาะ แล้วแต่ว่าแต่ละครอบครัวได้รับการเลี้ยงดูมายังไงเอาเป็นว่าพูดถึงผู้มีพระคุณแล้วกัน ใครก็ตามที่เขาช่วยให้เรา ให้กำลังใจเรา คนที่อยู่เคียงข้างเรานั่นก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง ตุ๊กมองว่าคุณน่ะควรที่จะปรึกษาคนที่ เรารู้สึกไว้ใจได้ รู้สึกอยู่ด้วยแล้วปลอดภัย ไม่ได้หมายในถึงว่าคนที่อยู่ด้วยในปลอดภัยนี่คือแฟนนะ ไม่ใช่นะ แต่หมายถึงคนที่อย่างเช่นเพื่อน พี่ป้าน้าอา หรือพ่อแม่ ใครที่สนิทกับพ่อแม่มากๆเนี่ยก็ดีมากๆนะคะ หรือคนที่เราเคารพนับถือ เช่นพี่ เช่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น ไพ่คุณจะในเดือนนี้ ตุ๊กคิดว่านะ คุณจะรู้สึกว่ามันเจ็บช้ำแบบเดิมๆเดิมๆ ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักที ทำไมเหมือนเราโดนหลอกตลอดเวลา มันส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เราเชื่อในตัวเองอะค่ะ แล้วเวลาเราทำอะไรเรางุบงิบทำอยู่คนเดียวอะ เออ เราไม่พูดไม่บอกใคร แต่พอถึงเวลาเนี่ย พอเราคิดว่า อุ๊ย มันน่าจะใช่ มัน เราป่าวประกาศออกไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่อะ มันมีเรื่องราวของการหน้าแตกเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยเป็น เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่เราจะต้องรอบคอบให้มากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณในเดือนพฤษภาคมหน่อยนะคะ เรื่องราวในเดือนพฤษภาคมของคุณนะคะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะมีความรู้สึกคุณห่างหายกับคนที่คุณคุยไปนะคะ ตัวเขาเองดูมีความสุขกับเพื่อนกับฝูง แต่ทำไมดูเหมือนจะไม่มีเวลาให้เรานะคะ ไพ่ของคุณดูเป็นคุณคนเดียวที่ทุ่มเทคอยถามไถ่คอยทักคอยอะไรเขาไปนะคะ แต่ตัวเขาเหมือนแบบไม่หือไม่อือ แต่ว่าไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีวี่แววว่าจะอยากจบจะเลิกคุยจะอะไร แต่แค่เขามีความสุขส่วนตัวที่เราดูมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนลืมเราไปแล้วนะคะ จนทำให้เรามีความรู้สึกว่าฟุ้งซ่านอะ ฟุ้งซ่านจนคิดว่าเฮ้ยหรือเขามีคนอื่นหรืออะไรยังไงนะคะ ขอดู ตัว เอ่อ ขอดูเรื่องราวในเดือนพฤษภาเพิ่มนะ ไพ่มี Temperance ค่ะ มี Justice นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มีเรื่องราวที่คุณคิดไปเองนะคะ เอ่อ คุณมีความรู้สึกว่า มันต้องมีความลับอะไรแน่เลยอะ ในความสัมพันธ์ ทำไมความสัมพันธ์เรามันไม่ชัดเจน คุณเริ่มคิดว่าคุณอยากจะถอย คุณอยากจะจบ คุณจะทำอะไรสักอย่าง คือเหมือนคิดไปเองหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง อย่างนั้นเดี๋ยวมาดูตัวคุณหน่อยแล้วกัน อืม ไพ่ของคุณค่อนข้างแน่วแน่นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ให้เขาตัดเราก่อน เราจะขอเป็นคนตัดเขาก่อน เราจะไม่ยอมอายนะคะ มีไพ่ชาวราศีสิงห์เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างในเดือนนี้ว่าคุณจะเลิกคุยจะไม่ไหวกับคนคนนี้แล้ว ดูเหมือนมามาหายหาย ทำไม on Facebook on ไอ จี on นู่น on นี่ตลอดเวลา แต่ทำไมไม่มีเวลาทักเรา หรือไม่มีเวลาตอบเรา ทำไมตอบช้าอะไรประมาณนี้ คุณจะรู้สึกแบบไม่โอเคกับสถานการณ์ตรงนี้ ตัวเขาที่มีความรู้สึกต่อคุณล่ะคะ ไหนขอดูตัวเขาหน่อย ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ ไพ่เป็นควีนถือเหรียญ คนคนนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ ไพ่ของเขาอ่ะ เขาแสดงความไม่ชัดเจนกับคุณหมายถึงเขาไม่ได้ให้ความสัมพันธ์คุณมากขนาดนั้น พอเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ ไพ่ของเขายังไม่ทิ้งคุณไปนะคะ ไพ่เขาแค่รู้สึกว่าตอนนี้เขามีเรื่องที่เขาแบบแฮปปี้แล้วสนุกกับมันมากกว่า เขาก็เลยหันหลังให้กับคุณ แต่ในอีกวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าหมดโควิดหรือหมดอะไรแบบเนี้ย หรือเขาแบบเหงาๆหรืออะไร เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณอยู่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ตุ๊กบอกเลยเขารู้ว่าคุณน่ะชอบเขา แต่เขาอะไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นนะ ขอดูบทสรุปคู่นี้หน่อยค่ะ ตุ๊กคิดว่าคุณคงจะตัดเขาจริงๆแล้วมองหน้าหาคนใหม่นะคะ ถ้าเกิดสมมุติคุณทำจริงจังนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวกับสถานการณ์ตรงนี้แล้วจะออกมาให้ได้จริงๆ ตุ๊กก็ขออวยพรให้คุณโชคดี แต่ถ้าเกิดคุณทำเพื่อที่คุณจะเขาเรียกว่า จะลองใจอะ ตุ๊กบอกเลยว่าคนคนนี้เขาจะไม่ได้หวนกลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีค่ะว่าเราจะเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจ หรือเราจะเป็นคนที่เลือกที่จะมีศักดิ์ศรีแล้วตัดเขาไปจริงๆ แต่ไพ่เป็นหนึ่งถ้วยเป็นแปดดาบเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาคนใหม่ได้ง่ายๆ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ ถ้าจะหาใครมาทดแทนแล้วคุณจะทำอะไรก็ตาม คือตุ๊กก็แอบเห็นว่ามันมีเรื่องราวของคนที่จะประชดประชันโดยการแบบว่า เออไม่ติดต่อมาใช่ไหม เดี๋ยวจะไม่ติดต่อบ้าง แล้วจะทำตัวแฮปปี้บ้าง จะทำตัวมีคนอื่นบ้าง ซึ่งตุ๊กบอกเลยว่า จากไพ่กองนี้เขาไม่ได้แคร์นะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่มี The Chariot นะคะ มีชาวราศีกรกฎ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ถ้าคุณชอบเขาคนคนนี้จริงๆนะคะ ตุ๊กมองว่ามันจะยังไม่ได้พัฒนาไปหรอก คนคนนี้เขายังรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นกับชีวิตของเขาในการที่จะมี อ่ะ มี เอ่ ประสบการณ์ร่วมกันกับเพื่อน การเที่ยว การอะไรแบบนี้ การทำงานหรือการอะไรที่เขายังไม่ได้มองในเรื่องของการมีคู่สักเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่ว่าเขาปิดใจในเรื่องของการมีแฟนนะคะ คนตัวเขาเองก็อยากมีแฟน แต่เขาแค่ไม่ได้โฟกัส ตัวเขาเองถามว่ามีค่าสำหรับคุณขนาดนั้นไหม ตุ๊กมองว่าคุณยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอสักเท่าไหร่ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อไพ่ทั้งสองคนต่างมีความคิดที่ค่อนค่อนข้างที่จะต่างกันมาก อยากให้คุณลองคิดดูแล้วลองหาตรงกลางนะคะ จริงๆตุ๊กมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณถามเขาตรงๆว่าเราเป็นอะไรกัน หรือเราควรเราจะไปต่อกันไหม หรือว่าอะไรยังไง เราควรจะเปิดใจให้คนอื่นไหม คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากๆเลยนะ จนทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยรู้อย่างเงี้ยถามมานานแล้ว เราจะได้รู้ทิศทางในการไปนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณกลัวคำตอบที่ได้ก็คือว่าอยากให้ทั้งคู่ต่างคนต่างเปิดใจเนี่ย คุณมองว่ามันมันไม่โอเคสำหรับคุณน่ะ ก็ไม่ต้องถามก็ได้ แต่จริงๆอ่ะใจตุ๊กอ่ะกับไพ่เนี่ยอยากจะให้คุณถามให้แน่ชัดไปเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณสองคนเป็นคนที่ตุ๊กว่าเข้ากันยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ค่ะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Very soon ค่ะ อย่างที่ตุ๊กบอกอะค่ะ คำตอบทุกอย่างมันจะ clear cut มากขึ้นนะคะ ว่าตรงนี้เราคืออะไร เราควรทำยังไงนะคะ Clearly design what you want so that is come to you now นะคะ เพราะฉะนั้นจงพูดออกไปตรงๆนะคะ อย่าอมพนาม อย่าทำอะไรงุ้มงิ้มงุ้มง้ำอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดไปเองนะคะ ไม่ต้องคิดไปเองเลย อยากรู้อะไรให้ถามไปเลยนะคะ เพราะคุณจะได้คำตอบ มันอาจจะไม่ตรงใจหรือมันอาจจะตรงใจก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคำตอบที่ทำให้คุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าในอนาคตต่อไปได้ค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณในเดือนพฤษภาคมหน่อยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีมังกร คนมีคู่เนี่ยเหมือนเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนาะ เอ่อ คือไม่ได้อยากจะยุให้แตกคอกันนะคะ แต่ว่าแอบให้ระวังเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาสักนิดนึงก็ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ เอ่อ มันอาจจะมีเรื่องราวของใครบางคนที่ ถ้าเกิดไม่มีมือที่สาม หมายถึงการเบื่อค่ะ การเบื่อซึ่งกันและกัน การที่อยากจะบอกเลิก การที่จะอยากไปมีความสุขกับคนอื่น การที่มีคนอื่นเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าเราแฮปปี้มากกว่า แต่ว่าฝ่ายที่มีคนอื่นเข้ามาก็พะวงอยู่กับคนที่เราดูอยู่อยู่แล้ว พอรู้สึกว่าไม่อยากจะทำร้ายจิตใจนะคะ อันนี้ตุ๊กไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ คนที่รักกันมายาวนานเนี่ยอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าบางคนแล้วอาจจะเป็น เอ่อ ช่วงเนี้ยพอเรา พอ พอเราแก่ตัวไปเราอาจจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น มี เอ่อ มี หลายๆคนมองเราแบบจากที่เราเคยคบแฟนคนเดิมมานานๆ เริ่มมีใครอยากเข้ามาหาเรามากขึ้น ตุ๊กถึงบอกว่ามันมีเรื่องราวของมือที่สาม แต่ถามว่าคนเหล่านั้นเข้ามาแบบจริงใจไหม มันยังไม่ค่อยมองเห็นในเรื่องของอนาคตสักเท่าไหร่อะค่ะ แค่บอกว่ามีคนที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบดีๆ รู้สึก รู้สึกแบบว่ามันไม่เหมือนกับแฟนเราอะนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่เป็นเจ็ดดาบค่ะ The Magician มี Knight ถือไม้ มีเพจถือไม้เท้า แล้วก็มีหนึ่งไม้เท้า อย่างที่ตุ๊กบอก ตุ๊กว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณจริงๆ บางคนหมายถึงเพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตามที่คนที่เราอยู่ใกล้ชิด และทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้ดูอบอุ่นมากกว่าแฟนของเรา ดูดีกับแฟนของเรา มีข้อเปรียบเทียบไปหมดเยอะแยะไปหมดนะคะ เอ่อ เรื่องราวจะสลับกันก็ได้นะ แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกดีกับคนใหม่ๆอะค่ะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ แฟนของคุณ ไพ่เป็น The Fool ค่ะ คนคนนี้ชีวิตก็ค่อนข้างอิสระเสรีไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะโดนกำลังจะตัดความ คุณจะตัดความสัมพันธ์ จะบอกเลิก หรือคุณกำลังเจอคนใหม่ คือไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไพ่คนคนนี้เป็นคนที่แบบทำงานหาเงิน หรือเป็นคนที่มุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันหรืออะไรอยู่นั่นนะนะคะ บางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยได้เจอกัน หรือถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกันแต่งงานกันอยู่เนี่ย หมายถึงว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยได้สนใจกัน ดูทีวียังดูกันคนละช่อง ดูกันคนละเครื่องเลยอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ตุ๊กหวาดหวั่นเรื่องความสัมพันธ์ที่มัน มันยาวนานน่ะนะคะ กลัวว่าจะมีใครสักคนพยายามที่จะเข้ามาเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่ง ไม่คุณก็เขานะคะ จะมีใครบางคนเข้ามาเทคแคร์ดูแลเราไม่เหมือนกับที่เราเคยได้รับ จนทำให้เรารู้สึกแบบคล้อยตาม และทำให้เรารู้สึกเหมือนอยากจะเป็นคนที่นอกใจอะขึ้นมาโดยทันทีนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ อืม ไพ่เป็นสามไม้เท้าเป็นสิบดาบ หกเหรียญ แล้วก็ Page of Pentacles เป็น Strength มีชาวราศีสิงห์นะคะ ตุ๊กจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดทุกอย่างมันอยู่ที่ใจอะค่ะ ถ้าเรามองว่าขอสิ่งที่เราได้รับอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะคอยตามไปกับสิ่งใหม่ๆ ที่แม้มันจะดีกว่านะคะ เราต้องเขาเรียกว่าอยู่กับความพอดีอะ อย่าโลภมาก ไพ่ของคุณเหมือนอารมณ์ว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะมีใครเข้ามาไม่ใช่แค่คนหรือสองคน อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ หรือคุณอาจจะไปเผลอเล่นอะไรบางอย่าง แล้วแบบไปเจอแล้วทำให้เราคุยสนุกสนานเฮฮาไป จนมีใครเข้ามา ไพ่ของคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยากนอกใจ แล้วก็ไพ่ของตัวแฟนของคุณไม่ได้เป็นคนที่อยากนอกใจ แต่เป็นคนที่เผลอไผลอะค่ะ คือถ้าเกิดจะนอกใจคิดว่าน่าจะนอกใจไปนานแล้ว แต่ว่ากับคนที่เข้ามาคือช่วงแรกๆก็แอบคิดว่า เอ้ย ไม่มีอะไรหรอก แค่คุยกันเล่นๆ แต่อยู่ดีๆมันกลับรู้สึกว่ามันเผลอใจไปแล้วอะนะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ It is safe for you to love ค่ะ ที่ตรงนี้อาจเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วก็ได้นะ หรือไพ่บอกว่า open your heart to give and receive the highest energy of all ค่ะ เรารับความหวังดีจากคนอื่นๆได้ แต่เราก็ต้องชัดเจนว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสถานะกับคนอื่นๆ เพราะเราเป็นบุคคลที่ไม่ได้โสดแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะประคองความสัมพันธ์ของตัวเอง ประคองจิตใจตัวเองไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ทุกอย่างอยู่ที่คุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่อยู่กับคุณณตอนนี้เป็นคนที่ดีและเหมาะสมกับคุณอยู่แล้วค่ะ มานะคะ สุดท้ายขอดูเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ ขอดูในเรื่องของการงานค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นเก้าดาบมาเลยนะคะ เป็น The Tower มีหนึ่งเหรียญ มีห้าถ้วย บางคนอาจจะได้เงินก้อนจากการออกจากงานนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีไหมก็ดี แต่ว่าเราจะตกงานสักระยะหนึ่งเลย ไพ่เป็น Judgment มันเหมือนกับว่าทุกขลาภอะค่ะ เอ่อ มันต้องเสียบางอย่างไปเพื่อได้บางอย่างมา บางคนหมายถึงโดนลดบทบาทอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดไปในทางที่ไม่ได้ร้ายมาก คือโดนลดบทบาท โดนลดเงินลง หรือบางทีหมายถึงการได้เงินเพิ่มขึ้น แต่ว่างานเยอะขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าได้อย่างเสียอย่างอะค่ะ เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน แต่ถามว่าชีวิตคุณจะยังอยู่ได้ไหมในเดือนพฤษภาคม ตุกว่ามันโอเคนะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายมันคือ judgment นะคะ คือมันได้อย่างเสียอย่าง มีความเครียด มีความกดดัน แต่มันก็โอเคค่ะ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ ไพ่เป็น The Fool ใช้จ่ายก็อิสระเสรีเนาะ จะทำอะไรก็ทำได้ค่ะ ไพ่เป็นเก้าเหรียญ บางคนมีเงินเก็บ ได้เงินมรดกนะคะ ไพ่มีเก้าถ้วย แล้วก็มีเจ็ดไม้เท้า ไม่มีใครมาตอดเล็กตอดน้อยกับเรา ไม่มีใครมาขอหยิบยืม เงินอยู่ในกระเป๋าเต็มเปี้ยๆ ไม่ต้องจ่ายหนี้ ไม่ต้องจ่ายสินนะคะ เดือนนี้ดูปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ขอดูบทสรุปของคุณหน่อยค่ะ ไพ่เป็น Temperance ค่ะ เป็น The Star เป็น The World มี Page of Pentacles แล้วมี Strength นะคะ เอ่อ มีชาวราศีสิงห์เข้ามาเกี่ยวพัน ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีธนูนะคะ เข้ามา เอ่อ ไพ่ของคุณเนี่ย ตุ๊กมองว่าโซนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานภาพของคุณยังคงแบบนั้น แต่ความที่คุณเป็นคนเอาแต่ใจ คนขี้ใจน้อย คน อยากได้อะไรแบบรวดเร็วอ่ะ เป็นคนใจร้อนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างแล้วคุณอาจจะต้องพยายามข่มใจตัวเองแล้วอดทนดูบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มาในความรักในแบบที่เราต้องการ ใครหลายๆคนนะคะ เข้ามาดีกับคุณมากๆ แต่คุณมองไม่เห็น ใครหลายๆคนเข้ามาร้ายกับคุณ คุณก็มองไม่เห็นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้ใช้สตินะคะ พยายามดูคนให้เป็นนะคะ ว่าใครที่ดีกับคุณ ใครที่ไม่ดีกับคุณ แต่ตุ๊กคิดว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาเขาค่อนข้างที่จะดี แต่ดีในที่เนี้ยเป็นคนดี แต่เป็นคนที่มัน เขาเรียกว่าหาอนาคตร่วมกันไม่ได้ เอาแบบนี้ดีกว่า เข้ามาดีๆ แต่ถ้าเกิดเราสมมุติว่าคุยกันไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้คลิกกับเขาอะ เขาก็ปฏิเสธเราได้อะ เออ นะคะ ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาหลอกลวงเท่านั้นเอง อันนี้คือข้อดีของคุณค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ